เหตุงานจน เดี๋ยวไปนี่ว่ายังก็ทำงานจนอะไรนะ ทำงานหวังปลดหนี้สรุปสิ้นปีขาดทุนอาขวบไง ยังเป็นขาดทุนเนาะ นะครับ ผมเองก็ได้ได้ได้คุยคุยกับกับกับผู้นำของพวกเราเนาะพอสมควรตอนนี้ทำหน้าที่ผมมาทำหน้าที่ผมจะพยายามไม่ไม่ไม่ไปว่าใครเพราะว่าผมเป็นลูกผู้ดี นะฮะเรา
เรียกได้ว่าทำงานมาก็เหนื่อยทั้งปีคุณผู้ชมคะขวัญกำลังใจของมนุษย์เงินเดือน พนักงานโรงงานเอ่ยพนักงานบริษัทเอ่ยคงจะหนีไม่พ้นโบนัสประจำปีค่ะ หลายๆบริษัทเนี่ยสิ้นปีก็ต่างประกาศจ่ายโบนัสนะคะ แต่ว่าบางบริษัทเนี่ยไม่ได้โบนัสค่ะ บางทีก็จ่ายโบนัสแต่ว่าอาจจะได้น้อยกว่าที่คาดหวังไว้ หรือว่าพนักงานก็ตั้งความหวังไว้สูงเกินไป กระทั่งล่าสุดค่ะ ผู้ใช้ TikTok ใช้ชื่อว่า จี จี underscore สองสี่ เขาออกมาโพสต์คลิปค่ะ บอกว่ายื่นคำเรียกร้องโบนัสประจำปี พิพากษาได้ก็พิพากษาเลย ทำให้เขาไม่ได้ดูสักปี ไปให้สุดแล้วอยู่ที่กรมแรงงานไปชมคลิปนี้กันค่ะ
กลับสะสูจะมาอยู่อย่างเมืองไทยกลับสะสูกลับไปสะสูกลับไป บริหารงานงงงู เฮ็ดให้บริษัทขาดทุน เหตุงานจน เดี๋ยวไปนี่ว่ายังก็ทำงานจนอะไรนะ ทำงานหวังปลดหนี้สรุปสิ้นปีขาดทุนอาขวบไง ยังเป็นขาดทุนเนาะ นะครับ ผมเองก็ได้ได้ได้คุยคุยกับกับกับผู้นำของพวกเราเนาะพอสมควรตอนนี้ทำหน้าที่ผมมาทำหน้าที่ผมจะพยายามไม่ไม่ไม่ไปว่าใครเพราะว่าผมเป็นลูกผู้ดี นะฮะเรา
เนี่ยผู้ชมคะทีนี้ค่ะหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปใช่ไหมคะก็มีชาวโซเชียลจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะมีทั้งเป็นกำลังใจให้แล้วก็บางส่วนมองว่ามีงานทำกันก็ดีอยู่แล้วอ่ะดีที่เขามีเงินจ้างพวกท่านทำงานนะแล้วก็ดีแล้วที่เขาไม่ปิดโรงงานโบนัสเนี่ยเขาจะให้เท่าไหร่ก็ได้นะทำมาเป็นสิบปีเนี่ยไม่เคยเห็นได้โบนัสก็มีใจเนี่ยก็อยากได้แต่ว่าเขาไม่ให้ก็ได้แต่ทำใจเนี่ยแหละข้อตกลงบริษัทตอนสมัครเขียนว่าไงครับโบนัสตามรายได้บริษัทหรือว่าโบนัสเฉยๆได้ชัวร์ถ้าตามรายได้บริษัทเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเขาจะให้หรือบอกให้ก็แล้วล่ะเขาก็บอกแบบนี้คุณผู้ชมคะหลายๆคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะเอาเป็นว่าอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องนี้เนี่ยขอให้ตกลงกันได้ด้วยดีนะคะ